สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้ จะมาเช็คแอร์นะ แอร์ไม่เย็นครับ แอร์รถยนต์ ก็ จะทำการ เปลี่ยน เปลี่ยนกรอง กรองแอร์นะครับ ใส่กรองแอร์ คือเบื้องต้นผมถอดไปแล้วแหละ แต่ว่า อยาก อยากจะมาแชร์ให้ดูว่า ควรจะเช็คข้างใน ถอดยังไงนะครับ สำหรับ นานาท่านไหนหรือว่าท่านผู้ชม ท่าน บางท่านนะฮะ อาจจะ อาจจะไม่รู้ ว่ามันถอดยังไงครับ อันนี้เป็น อีซูซุ All New นะ สอง สองพันสิบสี่ ครับ All New ถอดเหมือนกันหมดครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมาถอดให้ดูครับ อุปกรณ์มี ไขควงตัวเดียวครับ เดี๋ยวจะมาลองถอด ถอด ถอดดูเช็คดู แต่ผมถอดไปแล้ว ผมทิ้งไปแล้วผมก็ลืม ลืมเอาให้ดู เป็นไรครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะถอดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตใส่กล้องนะฮะ อันดับแรก ก็ จะมาถอด ตัวนี้นะครับ ตัว ตัวตบนี่ฮะ ถอดก็ไม่ยากครับ มันจะมี หูสองข้างอยู่ แล้วก็งัดออกข้างหนึ่งครับ งัดออกไปเลยครับ นี่ฮะ อ่ะ มันก็จะหลุดออกครับ จะมี ขายึดอยู่สองนะฮะ แล้วก็ดึงออก ดึงออกมาเลยนะครับ ก็วางไว้ ถอดเสร็จแล้วเราก็จะไปเจอ ตำแหน่งของ น็อตที่ยึดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวนะ แล้วก็เปิด ตัวนี้ขึ้นก่อนครับ นี่เปิดเข้ามาก็ อืม ค่อนข้างมีฝุ่นเยอะนิดนึง อ่า มีผ้าแล้วก็หาผ้าเช็ดนะ ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเขาไม่ได้ถอดมา สองปีได้แล้วนะ โอเค อันนี้คือกรองตัวใหม่ ผม ผมจะถอดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าผมถอดไปแล้วว่ามันกรองมัน มันดำนะครับ อ่า ขันออกเลยครับ ไม่ต้องวางไกลครับน็อต เราก้มมาเราก็จะเจอ เจอน็อตสี่ตัวนะ อ่า เป็นเกลียวปล่อยนะครับ อย่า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 ขันแรงมาก อ่า เสร็จแล้ว ไม่ยากครับ ของเขาจะดึงออกได้เลย ใช้แรงนิดนึงครับ อ่าออกแล้วหนึ่ง สอง ทำไมไม่ออกล่ะ ติดเยอะ อ่ะออกแล้วครับ ถอดออกแล้วเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เออ เราก็จะเห็นหม้อกรอง เห็นไหม เห็นอยู่มั้ง นะครับ ก็จะมีฝาปิด เปิดออกครับ อ่าก็นี่มีฝาปิดนะครับ อันนี้จะเป็นกรอง อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวเก่ามันจะดำเลย มีแต่ฝุ่น คือแตะไม่ได้เลยผมก็เลยเอาทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็มาถอดให้ดู ส่วนนานาท่านไหนที่ว่า เฮ้ยถอดออกมาแล้วมัน จะเย็นไหม เดี๋ยวลองสตาร์ทเราก็ต้องสตาร์ทดูก่อนครับ สตาร์ทดูปิดประตู ปิดประตูรถแล้วก็สตาร์ท ถ้ามัน ครับ นี่เป็นกรองที่ผมซื้อมาใหม่ ถ้ามันดำ เราก็เอาตัวเดิมไปซื้อที่ร้านแอร์ ก่อนจะไปซื้อเราก็สตาร์ทดูก่อนนะครับ ถ้ามาสตาร์ทแล้วมันยังไม่เย็นอยู่ ก็ ควรจะไปเติมน้ำยาแอร์ ไม่งั้นก็ไป ร้านแอร์ให้เขาล้างแอร์ให้นะครับ ก็ ประมาณนี้ เพราะว่าผมซื้อมาใหม่แล้ว เดี๋ยวใส่ให้ดู นะ อันนี้ ใส่ก็จะเป็น อันนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ เออ ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่มันก็จะพอดี ครับ ต่อไปก็จะใส่ฝานะครับ จะมีฝาปิด มันจะมีล็อกของมันอยู่สอง สองข้าง เราก็จะใส่ นี่นะ เสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะทำการปิดฝาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดกล้องแป๊บ จะมีเสียงบ้าง อันนี้กล้องไม่มีคนถ่ายให้นะครับ จะมีรูอยู่ มีหมุดอยู่ของเขานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว แล้วก็มีตัวล็อกนี่นะครับ ล็อก เราต้องใส่ให้ตรงรูเขียวๆตรงรูนะ มันก็ไม่ยากครับ กดเข้าไปเลย ก็ ประมาณนี้ เราก็จะยิง ยึดน็อต อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เผื่อมีขยับ ใส่ตัวสุดท้ายแล้วก็ขันแน่นอัดแน่นได้เลย เอาแน่นพอตึงมือนะ อย่าไปแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะ เกี่ยวมันจะสึก ประมาณนี้ นี่ก็ ปิดลง สุดท้ายเลยครับ ก็จะใส่เกะ ตบเข้าไป ดันใส่ล็อกกันเลย ปึ๊ก ปึ๊กแอบไปแล้ว เออไม่ได้ดิ ใส่ทีละข้างครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เสร็จ เช็ดหน่อย ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคง เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ ท่านไหนที่ว่าแอร์ รู้สึกว่าแอร์เริ่มไม่เย็นแล้ว ให้เราเช็คก่อนก็ได้ครับ ถ้าเช็คได้ แล้วไม่งั้นก็ไปร้านเลย ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องช่าง ก็ อย่างน้อยๆก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ตอนนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าของดีหน่อยก็จะประมาณสามร้อย ครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ หลายๆท่าน นะ ก่อนจะไปเติมน้ำยาเราก็ต้องเช็คกรองดูก่อน มันตันไหม ถ้ามันตันแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเทสดูก่อนครับ ถอดออกมาเทส สตาร์ทดูว่ามันเย็นไหม ถ้ามันไม่เย็นเราค่อยไปร้าน ครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอทุกท่าน รักษาสุขภาพนะครับ ออกไปไหนก็พก แอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าปิดจมูก ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับ